กว่าจะมีวันนี้ลำไยไหทองคำจากนักร้องลานเบียร์ค่าตัว 2,000 ก่อนพลิกชีวิตด้วยเพลงนี้สู่ค่าตัว 200,000 กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับคิวงานของลำไยไหทองคำหรือสุพรรษาเวทกามา นักร้องอินดี้อันดับหนึ่งในตอนนี้ โดย 1 เดือนมี 30 วัน แต่ลำไยมีงานจองตัวถึง 53 งาน และกว่าชีวิตของลำไยไหทองคำจะติดลมบนได้ถึงทุกวันนี้ เส้นทางชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ 9 ปีที่ผ่านมาลำไยเคารพในอาชีพ และไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง จากนักร้องลานเบียร์ค่าตัว 2,000 สู่ค่าตัว 200,000 ลำไยไหทองคำชื่อเดิมนั้นมีชื่อว่าไอสุพรรษาเวทกามา เริ่มงานในวงการจากการเห็นแววโดยประจักษ์ชัยไหทองคำผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลำไย เจ้าตัวเจอลำไยตอนเป็นนักร้องลานเบียร์ในวัย 17 ปี ตอนที่เจอครั้งแรกลำไยไม่ได้สวยเด่นเหมือนทุกวันนี้ ร้องเพลงไม่เก่ง แต่ประจักษ์ชัยเห็นถึงความหน่วยก้านดี เป็นสาย entertain จึงชวนมาเซ็นสัญญา เสนอชื่อใหม่ว่าสำเพ็งเด้งดี และลำไยไหทองคำซึ่งลำไยได้เลือกชื่อหลัง จนประจักษ์ชัยนำไหทองคำมาตั้งเป็นชื่อค่ายช่วงแรกๆเดินสายได้ค่าตัวเพียง 2,000 บาทเท่านั้น ความสำเร็จที่ไม่ได้มาง่ายๆลำไยเป็นนักร้องปิดงานอยู่ 3 ปี ไม่มีเพลงเป็นของตัวเอง จนกระทั่งได้ร้องเพลงผู้สาวขาเลาะ ซึ่งเป็นเพลงที่พลิกชีวิตตลอดกาลเป็นเพลงแจ้งเกิดทำให้ประสบความสำเร็จในฐานะนักร้องอาชีพ ประจักษ์ชัยในตอนนั้นก่อนเจอลำไยได้แต่งเพลงให้ลำยองหนองหินห่าว และเมลีหนองฮีใหญ่ แต่ชื่อเสียงมาโด่งดัง หลังจากที่อาร์มชุติมาได้แต่งเพลงผู้สาวขาเลาะให้ลำไยเป็นผู้ถ่ายทอด ส่งผลให้ลำไยดังเป็นพลุแตก ยอดวิวพุ่งหลายร้อยล้าน ก่อนเกิดดราม่าหายแตก อาร์มชุติมาขอแยกทางจากประจักษ์ชัย ประจักษ์ชัยไม่ได้หวังไกล คิดแค่ว่าตัวเองอยากมีนักร้องสักคนคู่บารมี หากลำไยมีบุญวาสนาได้เข้าค่ายใหญ่ ขอแค่ตัวเองได้ติดสอยห้อยตาม เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็พอใจแล้ว แต่ชีวิตกลับพลิก เพราะลำไยกลายเป็นทั้งคู่จับมือ เติบโตไปด้วยกัน ทุกวันนี้ไปไหนมาไหน เรียกนายห้าง ถึงขั้นประจักษ์ชัยก็ยังคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะมาไกลถึงจุดนี้ ตอนนี้ลำไยกลายเป็นนักร้องคิวงานชุก 1 เดือนมี 30 วัน แต่งานจ้างถึง 53 งานต่อเดือน คิวงานจองตัวยาวไปถึงกรกฎาคมในปี 68 ส่วนเทศกาลต่างๆ อย่างลอยกระทง วันสงกรานต์และเขาดาว จองคิวยาวไปถึงปี 70 ช่วงพีคเคยรับงานมา 1 วันถึง 6 คิว ลำไยร้องเพลงจนเสียงหายไปเลยก็มี จากนักร้องลานเบียร์ค่าตัววันละ 250 สู่วันนี้ ได้ไต่ระดับความดัง ได้ค่าตัว 200,000 หากจ้างครบทีม และ 1 อีเวนต์แสดงแค่ 45 นาที หรือ 1 ชั่วโมง ค่าตัวอยู่ที่ 1.4 แสนถึง 1.5 แสน ประจักษ์ชัยเคยเป็นโบรกเกอร์มาก่อน จึงมองเกมขาด ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ากระแสของลำไยจะเป็นเช่นนี้อีกหรือไม่ ฉะนั้นน้ำขึ้นต้องรีบตัก นอกจากนี้ลำไยยังมีความกตัญญูรู้คุณ ที่ผ่านมาดังแค่ไหนไม่เคยขอขึ้นค่าตัว ช่วงใกล้หมดสัญญา มีค่ายใหญ่โปรดิวเซอร์มาพูดคุยกับลำไย หวังดึงไปร่วมงาน แต่ลำไยก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างประจักษ์ชัย ลำไยทุ่มเทกับการทำงานของตัวเองอย่างมืออาชีพ ทำการบ้านก่อนขึ้นเวที ถามเจ้าภาพถึงตรีมงาน หาเพลงที่อยู่ในกระแสมาร้อง สร้างความสนุกสนาน ชุด costume สวยไม่ซ้ำ เซ็กซี่ขี้เล่น ในแต่ละโชว์ทำแฟนๆฟังเพลงอย่างเพลิดเพลินหนึ่งงานเจ้าตัวร้องไปถึง 17-20 เพลง บางงานแทบไม่ร้องเพลงช้าเลย ลงจากเวทีลมแทบจับ เป็น 9 ปีที่ไม่เคยแผ่ว รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองหน้าเวทีได้เป็นอย่างดี และไม่เคยหยุดพัฒนา ลำไยจึงสร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลง ประกาศรับสมัครแดนเซอร์ชายแท้ร่วมทีม การันตีด้วยเงินเดือน 60,000 up ก็ได้เปิดตัวของพีพีรชา หนุ่มหล่อกล้ามแน่นที่เคยเดินแบบ เป็นครูสอนเต้น และ JR แดนเซอร์ที่เคยทำงานอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ทำสาวๆติดหนึบหน้าเวที มีฐานแฟนคลับไม่แพ้ลำไย แม้แต่แดนเซอร์หญิงของลำไยที่มีชื่อเสียงโด่งดังในโซเชียล ทำงานกับลำไยเพียงแค่ 4 ปี สามารถซื้อบ้านหลักล้านได้ถึง 2 คน ซึ่งแดนเซอร์ได้กลายเป็นอรรถรสใหม่ของโชว์ลำไย นอกจากงานจะปัง รักของสาวลำไยก็เลิศไม่น้อย แม้คนทั่วไปจะมองว่าปุ้ยแอลกอฮอล์ไม่หล่อไม่เหมาะสมกับลำไย แต่เบื้องหลังปุ้ยคือคนที่คอยสนับสนุนและ support ลำไย ก่อนดัง ปุ้ยก็เผชิญความยากลำบากไม่ต่างกัน เป็นนักร้องที่แทบไม่มีใครเอา ต้องโกหกพ่อแม่ว่ามีงาน แต่ไปเรี่ยไรข้าวสารจากเพื่อนให้ได้ 5 กิโล เพื่อไปหลอกแม่ว่าซื้อข้าวมาฝาก เสื้อผ้ารองเท้า ต้องรอส่งต่อจากพ่อ ภายหลังมีคนช่วยผลักดัน ให้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง ปุ้ยก็ได้เจอกับลำไย ซึ่งตอนนั้นลำไยยังไม่ดังอย่างทุกวันนี้ ที่ผ่านมาปุ้ยมีแต่ความหวังดีให้ลำไย เสมอต้นเสมอปลาย สุภาพ ไม่ถือตัว คบกัน 8 ปี ระหว่างทางเจอเรื่องราวมากมาย วันที่ความดังและคนหล่อรายล้อมลำไย แต่ลำไยก็ยังมีความรักที่มั่นคง จากตอนแรกคนตราหน้าว่าปุ้ยไม่เหมาะสมกับลำไย แต่ถึงตอนนี้แฟนๆก็ได้รู้จักตัวตน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าลำไยเลือกถูกคนแล้วจริงๆ